ก็นานพอสมควรอาจจะเคยถวาย
ขอ กราบคารวะและก็ขอเจริญพรญาติโยม
ภัตตาหาร
อาตมา
นะครับอาจจะเคยถวาย
ภาพท่านพระครูวิรัตธรรมโชติ เจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลา
ของ กินของใช้อาจจะเคยถวาย
วัดชัยมงคล
ป
พระอารามหลวง
ัจจัยไทยธรรม
นี่เป็นผู้ในการมจรสงขลา
นะครับอื่นๆเราอาจจะเคยถวาย
แล้วก็มีความได้มีโอกาสได้มา
นะครับ หลายๆครั้งหลายๆการ
แสดงออก
หลายๆหน
บำเพ็ญกุศล
นะครับ
ในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
แต่ว่าการทำครั้งนี้
ของ
นะครับ
พระเดชพระคุณอาจารย์ท่านพระครูสิริวัฒนากร
เราคงจะ ทำถวายท่านเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
เริ่ม อดีตเจ้าอาวาสวัด
แต่ว่าจากนี้ไปคงจะไม่มี
เจ้ามูลกรุงเทพมหานคร ซึ่ง
ท่านพระครู
พระเดชพระคุณนั้นท่านเป็นพระที่
สิริวัฒนกรอีกต่อไปแล้วนะครับ
มี อัธยาศัยเป็นผู้ที่มีความเมตตาเป็น
อาจจะมีอยู่ในความทรงจำนะครับความระลึกคิดถึง
เป็นเป็นหลัก เป็นพระที่พูดน้อย แล้วก็ไม่เคยนินทาใครไม่เคยกล่าวร้ายใคร
คุณงามความดีของท่านนะครับคงจะอยู่ในจิตในใจ
เหมือนกับ หลวงพ่อ อดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูปที่ผ่านมา
ของพวกเราทุกๆคน
คือท่านจะเป็นผู้ที่พูดน้อย
นะครับดังนั้นการ
ที่สำคัญก็คือท่านเป็น
มีส่วนร่วมในการสร้างเสริม
ผู้ที่มีความเมตตาสูง
คุณงามความดีในครั้งนี้นะครับแม้ว่าอาจจะดูเสมือน
ท่าน ไม่ใช่เลี้ยงเฉพาะ ลูกศิษย์
เป็นการกระทำเพื่อท่านเป็นครั้งสุดท้าย
เป็นชาวบ้านทั่วๆไปแม้แต่ว่า
ก็ตามนะครับ
สัตว์เดรัจฉานนี่ท่านดูแล
แต่ว่า
ถ้าใครที่มีความสนิทสนมกับท่านเนี่ย
คงจะสถิตอยู่ ในจิตในใจของพวกเรา
ท่านจะดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
จากนี้ต่อไปทุกๆคน
ที่บอกว่าความเมตตาสูงนี่
นะครับ
ท่านให้ความรักความเมตตา ทุกชีวิต
สำหรับในตอนนี้นะครับเวลาเจ็ดนาฬิกากับอีกห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ทุกจิตใจ ที่บอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็น คนหรือว่าเป็นสัตว์ ช่วงที่ท่าน
ก็ใกล้จะแปดโมง
สุขภาพแข็งแรงดีเนี่ย
แล้วก็เวลา
กุฏิของท่านเนี่ย
เริ่มต้นนะครับในวันนี้ก็คือเวลาเก้า
หมาแมวเนี่ยเต็มหมด แล้วก็ ตัวไหน
นาฬิกาสามสิบนาที
ไม่สบายท่านก็จะพาไปหาหมอ
ก็
รักษาค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นโดยการ มีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
ท่านไม่เคย เสียดายเงินในตรงนั้น นี่คือโดยนิสัยก็คือท่านเป็นพระที่
ก่อนนะครับในเบื้องต้น
น่ากราบน่าไหว้ที่
สำหรับในช่วงเช้า
สนิท คือคือจุดสำคัญก็คือท่านไม่เคย
ของวันนี้นะครับ
กล่าวร้ายใครไม่เคยนินทาใครนี่คือจุดถามลูกศิษย์ได้ทุกคน
ก็หลังจากที่
ท่านเป็นคนยิ้มมากกว่าพูด
พระเถรานุเถระนะครับ
ท่านเป็นคนที่นิ่มนวล
และก็คุณเจ้าได้
เพราะฉะนั้นในโอกาสที่
ทำภัตกิจในช่วงเช้า
เดชพระคุณอาจารย์ได้ ละโลกนี้ไปแล้วเนี่ย
ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับก็ขอเชื้อเชิญเจ้าหน้าที่ของเรานะครับทุกคนทุกท่านมา
ศิษยานุศิษย์ก็ ได้จัดงานพิธีพระราชทาน เพลิงอย่างสมเกียรติก็คือวันที่สิบสี่
รับประทานอาหารในตอนเช้า
สิบห้า
ที่นี่นะครับ
ดังที่ ปรากฏอยู่
ที่ศาลาเก้าสิบตรงนี้
ในขณะนี้ เพราะนั้นอันนี้ถ้า
ก่อนที่จะทำอะไร
ศิษยานุศิษย์ท่านใดที่
นะครับเขาบอกว่ากองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะครับ
ยังไม่ทราบข่าวอันนี้ก็ยังมีเวลาที่จะไปร่วมพิธี
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะครับ
อันสำคัญยิ่งส่ง พระเดชพระคุณสู่สวงสวรรค์ในโอกาสนี้ก็ขอเจริญพร
สวัสดีครับ